สวัสดีค่ะ หนูนาริศรามั่นคงค่ะ จากน้ำพริกแม่มานิตค่ะ ของเราเป็นน้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ จะมีพวกตาแดงแมงดาปลาย่างพริกเผาปลาร้าค่ะ มีจำหน่ายที่ท็อปมาร์ททุกสาขาของพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ท็อปแลนด์อาร์เคดค่ะ แล้วก็ท็อปแลนด์พลาซ่าด้วยนะคะ มีแบบเป็นกระปุกแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระปุกนิ่มค่ะจะอีกขนาดหนึ่ง อันนี้กระปุกละ15 บาทนะคะ มีวางจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเพจน้ำพริกแม่มานิตนะคะ ค่ะจากที่ปรึกษาจากกรมอุตสาหกรรมได้เข้ามานะคะ ทางหนูได้พัฒนาตัวน้ำพริกด้วยการเอาน้ำพริกลงเพจ Facebook ค่ะ ตอนแรกเรามีเพจของเราอยู่แล้วนะคะ แต่พอพวกศูนย์ได้เข้ามาเนี่ยทำให้หนูได้พัฒนาการแต่งรูปเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้กล้าทดลองการไลฟ์สดขายครั้งแรกค่ะ แล้วก็สอนวิธีการถ่ายภาพน้ำพริกให้กับหนูด้วยค่ะทำให้หนูเอาไปสามารถปรับแต่งแล้วก็เอาไปใช้ได้ในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้หนูขยายตลาดออนไลน์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ สามารถขายได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram Line Shopee ค่ะทำได้เพิ่มมากขึ้นจากการที่หนูเคยขายแค่ Facebook กับ Line ค่ะทำให้หนูมีช่องทางในการขยายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวหนูก็อยากขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีโครงการดีๆเข้ามาให้อย่างผู้ประกอบการอย่างหนูและก็น้ำพริกแม่มานิตนะคะ ได้ก้าวหน้าต่อไปค่ะ แล้วทางเรานะคะ ยินดีร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะ ทุกโครงการเลยนะคะ คิดว่าจะมีประโยชน์กับตัวหนูมากขึ้นนะคะ แล้วก็กับสินค้าของเรามากขึ้นค่ะ อยากขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ